เฮ้ยปิกเว้ย ปิก ปิกเอ้ย ปิก ไอ้ปิก เอ้ยตื่นได้แล้วมึงนี่นะ
มีอะไรเจ้าคะ
ไปเตรียมหุงข้าวหุงปลาโน่นไปทำกับข้าวมาให้เดี๋ยวไอ้พลมันจะ
หลับเมื่อกี้นี้เหมือน
หันมาหาหลานมองไม่เห็น
พลไปไหนนะเนาะพลเอ้ย พล
แต่สิ่งที่แกได้เห็นครับพี่น้อง รู้เลยครับ
อะไรจ้าคุณหญิงมีอะไรคะ
ไอ้พล
อย่าบอกนะว่าหนูพลไปแล้ว
ว่าหลานพายจุพลนั้นหนีไปแล้ว
มันไปแล้ว
คุณหญิงไปก่อน
มันไปเลยพลมันไปแล้ว
อย่าเพิ่งเป็นลมคุณหญิง อย่าเป็นลมอย่าเป็นลม
จับไปเลย
คุณหญิง
หลุดหรือเปล่านะดู
ล้างไม่ดีแล้วหัวบันไดบานหลุด
ไอ้หนูดูว่าหลุดหรือเปล่าจับดูก่อนดิ
ไม่ใช่แค่กูกับมึงแล้วตอนนี้เอาละ
ดูที่ไม้หลุดหรือเปล่าตรงนั้นล่ะ
ไปนะ กูไม่ไปล้มแล้วอ่ะ
ใช้ได้แล้วไป
ไปดีๆนะกูเป็นเมียคอนวอยเก่ามาก่อน
สองคนนี่เล่นไม่ดีแล้วยังทำลาย พบกับนางเอก น้องฝ้ายดุษฎี รับบทเป็นเมียของพ่อขุนแผน แม่แก้วกิริยา ซึ่งเป็นแม่ของพลายชุมพล และติดตามไปด้วยน้องจุฑา เพชรลูกท่าเรืออีหนูเหยียบไปดีนะไม่เป็นไรแล้วนั่นแหละ ล่วงเดี๋ยวรู้ พร้อมด้วยน้องโซดาน้องชมพู่นะครับน้องเจ้าขา
อกเอ๋ยแก้วกิริยา นึกถึง เวลาเลยล่วงคิดแล้วให้ เป็นห่วงเหมือน ติดบ่วงผูกคำคิดถึงไพร ชุมพล พ่อหน้ามน ของแม่ จะเป็นอย่างไร ฉันไหน แน่ใจ ทุกแท้ เฝ้าถาม ลูกไกลถิ่นจะกินก็ทุกเฝ้ารอทุกยุค ทุกยาม
เขา บอกทำดี ได้ ดี คุณพระนี้คุ้มครอง ท่านอย่า ได้มนได้มอง ทุกเรื่องขัดข้องมองข้าม ทั้งเพศภัย ต้องหลุดพ้น พี่อย่า กังวล วูบวาม
หัวอกของคนเป็นแม่อย่างแก้วกิริยาคนนี้เมื่อยามห่างไกลพ่อพายชุมพลก็คือลูกชาย
พี่โซดา
มันก็ต้องอกคิดถึงเป็นธรรมดา กินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับไม่รู้ว่าคุณหญิงแม่เขาจะเอ็นดูลูกของเรามากแค่ไหน
แม่จ๋าแม่
มารทอง นี่มันเกิดเรื่องอะไรกัน ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทำไมเลือดถึงเต็มตัวไปหมดเลยเกิดอะไรขึ้นพ่อพายชุมพล
พี่ไว ตีหนูจ้ะแม่
พ่อไหวตีลูก แล้วลูกมาที่นี่ได้ยังไงล่ะลูก
พี่กุมารพาหนูมาจ้ะ หนูพาน้องมาหาแม่จ้า
โถพ่อกุมารทอง ขอบใจมากนะลูกนะที่ช่วยเหลือพี่เอาไว้ แล้วมันเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงลูก ใครทำ มันเรื่องอะไรลูก
พี่ไวหาว่าหนูเป็นชู้กับพี่ศรีมาลาจ้า
ฮะ มันจะเป็นไปได้ยังไงบัดสีบัดเถิงที่สุดเด็กตัวแค่นี้น้ำยาน ทำไมถึงปล่อยให้เป็นแบบนี้ไปได้
แม่จ๋าไม่ต้องช่วยหนูนะจ๊ะหนูไม่ผิด
แม่สัญญาว่าแม่จะไม่ปล่อยลูกให้เป็นแบบนี้อีกแล้ว
จ้ะแม่
พ่อกุมารทอง เอาอย่างนี้กันแล้วกันนะน้องพี่ฟังไว้ให้ดีนะพาพ่อพายชุมพลไปรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีแล้ววันพรุ่งพาไปฝากกับหลวงพ่อที่วัดใหญ่ฝึกฟิดาเพลงดาบเพลงทวนต่อไปภายภาคหน้าจะได้ไม่มีใครมารังแกลูกได้อีก
ได้เจ้าค่ะ
จ้ะแม่
พี่ฝากด้วยนะ
พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะเจ้าค่ะ
พ่อกุมารทอง เตรียมความพร้อมฉันจะเดินทางเข้าสู่เมืองการเรื่องนี้พ่อแผนจะต้องเป็นคนรับผิดชอบ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะเจ้าค่ะอีฉันจะเก็บของให้เองเจ้าค่ะ
อกร้าวราสงส นลูก หัวใจมันจุกปวดเจ็บ เหมือนถูกน้ำตามเหน็บ มันปวดเจ็บ ด้วยน้ำจึงตัดสินใจ ด่วนจี จะต้องไปที่เมืองกาญขุนแผนเป็นพ่อ ไม่ขอ ผ่านไม่ให้ใครขานมองข้าม จะไม่ยักเยื้องเพราะเป็นเรื่องใหญ่ถึงตัวจะตายก็ตามพ่อแผนแล้วเราจะได้เห็นดีกัน
ขอให้โชคดีนะเจ้าค่ะ